จริงๆแล้วอ่ะบนโลกใบนี้มันไม่มีใครผิดคือเหมือนกับว่าถ้านิกกี้นั่งอยู่ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเรามีตัวเลขตรงเนี้ยนิกกี้เห็นเป็นเลข6ฝั่งคุณยิ้มเห็นเป็นเลข9คุณยิ้มผิดไหมที่เห็นเลข9ไม่ผิดถูกไหมฝั่งนิกกี้เห็นเป็นเลข6นิกกี้ผิดปะ ไม่ผิดมันจะผิดต่อเมื่อเรากำลังจะเอาเลข6ของเรานั้นถูก แปลว่าฝั่งนั้นจะผิดทันทีเพราะเรายึดตัวนี้เป็นที่ตั้ง